เอาละฮะหลังจากที่ทุกคนตั้งคำถามมาถามก็ใน Q&A นะฮะเราจะสุ่มคำถามทุกคนสัก 10-15 คำถามมาตอบในวันนี้
ครับ
เริ่มฮะ ตอบว่ามีครับ
ยัง
มา
มีน้องถามว่าถ้าพี่ก๊อตย้อนไปในอดีตพี่ก๊อตจะแก้ไขอะไรคะตอนนั้น
ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเหรอ
ครับ
เราจะตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ใช่เพราะว่าหนึ่งคือในอดีตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กอ้วนๆคนหนึ่งที่แบบ
อุ้ยบูลลี่ตัวเอง
หน้าตาดีหน่อยๆเป็นเด็กที่แบบตามเพื่อนไปในทางที่ผิด
เฮ้ย อ่า
เพื่อนไม่เรียนในคาบนี้เราก็ไม่เรียนไปด้วย
ว้า
ทำให้เราแบบเกรดเราไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกจะเรียนจุฬานะเว้ย
จุฬาเลยเหรอ
ตอนแรกไปถึงเซนต์จอห์นก็มี <laughs> คือสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกทุกคนว่าตั้งใจเรียนอย่าตามเพื่อนในสิ่งที่ผิดคนเปลี่ยนได้เพราะสังคมเพื่อน
ใช่ครับจริง
ใช่ทุกวันนี้ผมเลยมาคบพวกลีโอนาร์โดแบบนี้หน้าตาไม่ได้เหมือนกัน
ไปเลย
<laughs> นั่นแหละถ้าแก้ไขได้ก็อยากกลับไปตั้งใจเรียน
อ่า
ให้ คือตอนแรกตอนสักป.1 อะตั้งใจเลยนะ
ครับ
อยากเรียนให้ได้สักเกรด 8.4
เกรด
ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วจบม.6
อ่า
4.00 นะครับ
เกรด
บวกกับเพื่อน4 คน
อ๋อ
คนละ1กว่า อ่ะคำถามต่อไปครับ
พี่อะชอบคนสวยหรือคนเด็ดคะ
คนสวยหรือคนเด็ด
ครับ
ชอบคนน่ารักคนสวยเรามองไงก็เบื่อ
คนน่ารัก อ่า
คนเด็ดสุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ก็เบื่อ
อืม
ถ้ามองน่ารักเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็ยังน่ารักในสายตาเราอยู่นะอะไรแบบเนี้ย
อืม พี่ก๊อตรู้จักกับพี่ขนเพชรได้ยังไง
รู้จักกับพี่เพชรตอนเดินสายวงป๋า ตอนนั้นนะคือไม่คิดว่าจะดังด้วย
อือหือ
วงป๋าเนี่ยจะมีรถตู้คันหนึ่งที่จะขนนักร้องซึ่งก๊อตก็ไปอยู่ในนั้น
อ่า
จนได้ไปเจอพี่คนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะมากเหมือนแดกสอนเพชรเข้าไป
อืม โอ้โห
เหมือนกินเอกชัยเข้าไป
โอ้
คือเสียงก้องกังวานกล่อมโลกเลียวได้ให้หายวังเวงเพราะมาก
อืม
แต่เราเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนลาต้า
ลาต้าคืออะไรอ่ะ
ลาต้าภาษาใต้คือคนบ้าจี้ เราก็จับคลิปเขาเนี่ยมาถ่ายแต่คนถ่ายคลิปพี่เพชรคนแรกไม่ใช่ก๊อต
อ๋อ คือใคร
แต่เป็นคนอื่นคือก่อนหน้าที่ก๊อตมาลงเนี่ยคนอื่นอะลง แต่พอก๊อตมาลงกลายว่ามันเปรี้ยงใช่รู้จักกับพี่เพชรเพราะป๋า
รู้จักกับพี่พ่อป๋า
ถ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อเอกชัยศรีวิชัยไม่มีก๊อตในวันนี้
น้องน้องอันนี้เป็นคำถามของน้องคนหนึ่งที่ถามมาคือ
น้องคนสองได้ไหมอย่าเอาน้องคนหนึ่งน้องคนหนึ่งถาม3-4 คำถามแล้ว
โอเคงั้นเป็นน้องคนที่สี่
ครับ
คือน้องถามว่าพี่ก๊อตทำงานมีเงินใช้ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตอนอายุ16 ปี
โอ้
ตอนนั้นก็อยู่ช่อง3ใครที่เคยดูน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ยุคนั้นเลยนะยุคหน้าบานๆแต่ยังหล่ออยู่นะหน้าบานๆโตโป
อืม
<laughs> ผนังนี้
อ๋อนั่งเนี่ย
หน้าแบบหน้าบวมๆตัวอวบอยู่อะ
ครับ
ตอนหน้าจำได้ได้เงินค่าตัวก้อนแรก
อ่า
5,000 บาท
5,000 บาท
แล้วก็ส่งให้แม่
ตอนเด็กๆมันเยอะนะ
5,000 ในเด็กคนหนึ่งอายุ16มันเยอะมากเลยนะเว้ย
มาก
แล้วหลังจากนั้น 5,000 ก้อนแรกเราให้แม่เลย
อ่า
เนี่ยทุกวันนี้ส่งเงินให้แม่ทุกปีเลยนะเว้ยปีที่แล้วส่ง500ไม่รู้ได้ใช้หมดยังเนี่ยตอนนี้แม่
อ่าฮะ อือฮึ
ฮะ
พี่ก๊อตทำจมูกไหมคะ
ไม่ได้ทำครับผม
ไม่ได้ทำนะพี่ก๊อตจะกลับมาทำช่อง YouTube ไหมคะ
ทำช่องเนี่ยเราตอนเนี้ยเราทำแล้ว
ครับ
บ้าโลนบิน
คำถามหนึ่งคือพี่ก๊อตชอบอะไรหรือมีความภาคภูมิใจอะไรในตัวเองครับ
ความภาคภูมิใจคือเราเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
ใช่ตุ๊ดไม่ใช่
ตุ๊ด อ๋อ
เราเป็นทุกอย่างหมายถึงว่าหนึ่งคือเราร้องเพลงได้
ครับ
เราเล่นตลกได้
อ่า
เราพิธีกรดีเจเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้หมดทุกอย่างจนแบบมันเหมือนเป็น quest เหมือนกันนะเว้ยณตอนนี้อายุ24 ใช่ไหมอย่างดีสักอายุ40แบบเนี้ยพอถึงวันนั้นวันที่แบบเรารู้สึกว่าหนึ่งเราพอกับตรงนี้ที่เราทำอยู่แล้วกับสองคือเรารู้สึกว่าคนแม่ง
ครับ อืม
ไม่ get คำว่าก๊อตสุทธิรักษ์แล้ว get feel ป่ะแต่เราพอเรามองหันหลังกลับมาเนี่ย
อืม
มันจะแบบไอ้เหี้ยละครแล้วก็มีเล่นว่ะซีรีส์แล้วก็มีว่ะเพลงตัวเราเองแล้วก็มีว่ะ
ครับ อือฮึ
ตลกแล้วก็เล่นว่ะเราเจอกับคนที่เราแบบอยากเจอสมัยเด็ก
อืม
get feel หนึ่งคือป๋า
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งมีคลิปเล่นกับป๋านะเว้ยมีคลิปไปขึ้นคอนเสิร์ตกับป๋านะเว้ย
ความภาคภูมิใจ
สองคือเป็นคนชอบดูตลกมากอ่ะแก๊งสามช่าเราเคยไปเล่นกับเขาแล้วนะเว้ยบริษัทฮาเราเคยไปเล่นกับเขาแล้วนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยเวทีทุกเวทีทุกศิลปะหลากหลายแขนงเวทีลิเก
อืม อืม
เวทีหมอลำ
ครับ
เวทีโนรา
โอ้
เวทีศิลปะการแสดงต่างๆเนี่ยเราขึ้นมาหมดแล้วนะ
อือฮึ
หันไปตรงไหนแน่อย่างน้อยเราเคยไปฝากผลงานไว้อาจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยแต่เราไปฝากผลงานไว้หมดแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วเราใช้ชีวิตคุ้มมาก
โอ้
อาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆแต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยเป็นจุดเล็กๆที่1ใน60-70 กว่าล้านคนเนี่ยแม่งได้ทำครบแล้ว
สิ่งที่พี่ก๊อตอยากทำมากที่สุดฮะ
อยากทำมากที่สุดคืออยากสร้างความสุขให้กับทุกคนไปเรื่อยๆตบมือดิฮะรอเฮียอะไรล่ะตบมือตบมือ โอ้โหตบดังด้วย <laughs> อยากสร้างความสุขคือเราอะเรามีไอดอลเรามีไอดอลเราคือป๋า
ครับ อืม
สองคือพี่โน้ตอุดม
อืม
เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แม่งสุดกิ่งเลยฮะ
จริงนะฮะมีสุดด้วย
เราแบบคืออย่างน้อยแบบอยากสร้างความสุขให้กับคนไปเรื่อยๆเท่าที่ตัวเองสามารถทำได้
อ่า อะไรที่ทำให้พี่มีความสุข
อะไรที่ทำให้พี่มีความสุขคือการที่เห็นทุกคนมีความสุข ตบมือตบมือ
มือไม่ว่าง
ตบมือ เมื่อก่อนแม่ชอบแบบก๊อตเป็นผู้พิพากษานะลูกก๊อตเป็นตำรวจให้เหมือนพ่อนะลูกอะไรแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยแบบคือทุกอาชีพสามารถสร้างความสุขให้กับทุกคนได้
อือฮึ
เราเวลาเราไปเล่นทุกคนแม่งยิ้มกลับมามีป้าคนหนึ่งเคยไปเล่นเวทีหนึ่งแล้วป้าคนหนึ่งเดินมาบอกว่าป้าชอบมากเลย อะไรแบบนี้ซึ่งป้าสามารถเลือกชอบคนอื่นได้เวทีนั้นไม่ได้ขึ้นแค่กูมึง get feel ไหม
อ่าฮะ
แต่ป้าคนหนึ่งแม่งเดินมาบอกแล้วเรารู้สึกว่า อย่างน้อยเขาเป็นใครไม่รู้แต่เราสามารถแบบคือการที่เขาเป็นใครไม่รู้อะถ้าเกิดว่าการเจอกันครั้งแรกแม่งเขาก็ต้องปิดกั้นนิดนึง get feel ป่ะ
ใช่ใช่
แต่เราไปทำให้คนอื่นเขามีความสุขได้นะถ้ากับว่าเราแบบเรา complete ไปแล้วนะแบบเนี้ยคือการที่ทุกคนตบมือตบมือตบมือ
กูสงสารตากล้องแล้วต้องตบมือนะ
อ่ะต่อ
เลือกประเทศที่อยากไปอยู่ได้พี่ก๊อตอยากไปอยู่ประเทศอะไรน้องถามมา
เลือกประเทศที่อยากไปอยู่ได้เหรอ
อืม
อยากไปอยู่อเมริกา
ทำไมถึงชอบอเมริกา
กูชอบมวยปั้ม
อ๋
กูอยากดูมวยปั้ม
อ ชอบดูไหมปั้ม
อยากไปดูมวยปั้มแพนตากล้องแพนไปดูแพน เป็นคนชอบมวยปั้มมาก
เข้าวงการลิเกได้ยังไงครับ
เข้าวงการลิเกเพราะผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อซันวงศธร ซันเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก่งมากอันนี้คือถ่ายอยู่กูก็ต้องพูดแบบนี้
ต้องถามเอาถ่ายอยู่
<laughs> คือเราไปเจอกันที่ Workpoint
อ่าฮะ
แล้วก็คือก๊อตกับซันเนี่ยเราจะคลิกกันอย่างหนึ่งคือเหมือนผีเห็นผี
ทำไมพี่
ที่เราเจอกันแล้วแบบส่งอะไรเล่นมันเล่นได้
อืม
มันส่งอะไรให้เราเล่นเราเล่นได้
อืม
ซันก็ทักมาแบบพี่ไปเล่นลิเกกับผมซึ่งเราก็โอเคนะเพราะหนึ่งคืออย่างน้อยคือ ตลกเราอยากเป็นตลกอยู่แล้วตลกมาจากลิเกแล้วอ่ะไปลองเก็บประสบการณ์ดู
อ่า
ในหลายๆที่ จนแบบมันก็คือความสุขเราได้เจอ กลุ่มคน อีกกลุ่มหนึ่งที่ณตอนนี้เขาก็ยังรักษาวัฒนธรรมของประเทศไทยอยู่ แล้วซันมันเป็นเด็กที่เก่งมากมันร้องเพลงเพราะสองคือมันรำสวยสามคือมันตลกสี่คือมันเป็นคนดีแต่ติดที่ห้าเป็นคนเจ้าชู้
อือฮึ พี่ชอบอยู่กับใครมากกว่ากันเพื่อนหรือแฟนแล้วเพราะอะไรคะ
เพื่อนหรือแฟน
อืม
ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่า
ชอบอยู่กับตัวเอง
ใช่เพราะหนึ่งคืออยู่กับตัวเองเนี่ยเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไง
อืม
บางอย่างอยู่กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนชอบทำอันนี้ แล้วเราชอบทำอันเนี้ยแม่งมันตีกันนะเว้ย
ครับ
อยู่กับแฟนเหมือนกันไม่พูดเรื่องแฟนหัวโมโหหงุดหงิด
อืมโห
พูดแล้วเดี๋ยวจะเด็ดจะโกรธ
มาเป็นลิเกเลย
<laughs> คืออยู่กับแฟนถามว่ามีความสุขไหมมีแต่ความสุขนั้นก็ต้องเดินควบคู่ไปกับความรัก
ว้าย
ตบมือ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 
มึงแตกมาแล้วตะกล้องกูสเปคพี่ก๊อตเป็นแบบไหนคะ
ฮะ โอ้โหสเปคเหรอ
อ่า
สเปค
เตรียมตัวเลยนะ
จริงๆอ่ะ
อ่า
เป็นคนที่ชอบสเปคคือผู้หญิงหุ่นดี
โอ้โห
ขาสวย ชอบคนขาเรียวๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันน่ามอง
อย่างนี้ได้ไหม
นะโอ้ไปขี้ดิ
เอาไง
คือแต่สุดท้ายแล้วนะความสุขจริงคือเป็นคนชอบเป็นคนคิดแปลกๆคนหนึ่งคืออยากเห็นตัวเองในร่างผู้หญิง
อ่า
เพราะแบบเรารู้ว่าตัวเราเป็นไงอ่ะเรารู้ว่าเราเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่เครียดนั้นก็อยากอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่เครียด
อือหือ อยู่แล้วไม่เครียด พี่ก๊อตทำไงคะถึงหอมแล้วเพราะอะไรทำไมถึงต้องหอม
เนาะ ทำไมถึงผอมเพราะลดความอ้วนเพื่อผู้หญิงนี่จะเล่าให้ฟังกำลังคัดก่อน
เพราะผู้หญิงโอ้โห
<laughs> ตอนป.1 เราอ้วน ในชนิดที่แบบว่าหนัก83สูง150มึงคิดดู150แล้วหนัก83
คนหรือช่าง
ค่าเขาเรียกว่าค่าอะไรค่าวัดไขมันหรือค่าความเทียบมาตรฐานนะ
หลักกิโล อืม
เคยเอาส่วนสูง ลบกับน้ำหนัก
อืม
ถ้าค่าเนี่ยมันเหลือมากกว่า100เนี่ยเท่ากับคุณเป็นคนหุ่นดี
อ่า
150ลบ83เหลือเท่าไหร่กูถามหน่อย
ไม่รู้ไม่เก่งคณิต
แล้วแบบ เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากชื่อลิซ่า
ชื่อลิซ่า เสียงเป็นไรเนี่ย
ชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลิซ่ามากแล้วเราตามจีบมาเลยนะตั้งแต่ม.1 ถึงม .3 ตามจีบมา3
อ่าฮะ
ปีปีแรกมึงหนัก 83จนมาม.2
อ่าฮะ
ก็ยังตามจีบอยู่กูเป็นเด็กมาจากต่างอำเภอที่ต้องมารถตู้ประจำดังนั้นมันต้องถึงโรงเรียนก่อนทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
ถึงโรงเรียน7 โมงสิ่งแรกที่ต้องทำในทุกวันคือ
ทำอะไร
ไปจัดโต๊ะ
จัดโต๊ะ
ไปจัดใต้โต๊ะให้มัน get feel ไหม
ให้ผู้หญิงคนนั้นลิซ่านะไออบอุ่น พ่อหนุ่มหล่อไออบอุ่น
ทำจริงๆมีอยู่ช่วงหนึ่งม.2 มั้ง
อืม
มีรูปคู่ด้วยเป็นรูปแรกที่ถ่ายคู่มันถ่ายกลุ่มเพื่อน5
มีคู่ด้วย
คนกูอยู่ข้างหลังกับมัน2 คนกูทำเป็นรูปหัวใจ นี่รูปนั้นแล้วก็มันเคยไปนั่งบอกเพื่อนมันบอกว่า ถ้ากูผอมอ่ะกูคงหล่อหน้าดูเลยนะอะไรเงี้ย
อ่า เฮ้ยเป็นไงทุกวัน
เจ็บ
ตีทำไม <laughs> ตีทำไม
พอได้ยินคำนั้นแล้วเพื่อนแม่งก็มาบอกไงว่าเฮ้ยซ่าบอกแบบนี้นะว่าถ้ามึงผอมมึงคงหล่อหน้าดูเลย
เออ
ไอสัตว์เหมือนโฆษณาเนเจอร์กิฟเลย ติดรูปมันนะติดรูปมันตรงหน้ากระจกอะ
เออ โอ้โหแล้วต่อยปะต่อย
ไม่ต่อย
อ๋อนึกว่าต่อย
ติดรูปมันหน้ากระจกแล้วก็ไปยืนหน้ารูปทุกวันแล้วก็ทำท่าเนี่ย6
อ่า ดู
เดือนเต็มเลยนะเว้ย
6 เดือนเต็ม
ลดไป30 โล
โอ้ย
กลับมาอีกรอบคือม.3 เทอม2ตอนนั้นสูง170กว่าแล้ว
โอ้ยสูงเลยหล่อหล่อแล้วนะหล่อแล้วนะ
175 แล้ว คืออย่างกับไอ้เลโอนาร์โดอะ แบทพิทเทียบไม่ติด <laughs> กลับมาม.3 เทอม2ในสภาพที่ตัวเองเนี่ยหนัก51สูง170กว่าแล้วโทรมสะใช้คำว่าโทรมจ๋า
อ่า โทรมเลยใช่ไหม
โทรมจ๋าคือในที่นี้คือการลดความอ้วนเนี่ยมันจะมี2ระดับระดับที่ว่าเราลดเพื่อเราให้เราหุ่นดี
ยังไง อืม
กับลดเพื่อว่าเราเป็นโรคคลั่งผอมรู้จักโรคคลั่งผอมไหม
มันหวบเลยปะ
อะนอเร็กเซียรู้จักไหม
ไม่
อะนอเร็กเซียคือคนแม่งจากเคยอ้วนแล้วแม่งมาลดความอ้วนแต่ยังคิดว่าคือณตอนนี้แม่งผอมอยู่แล้ว
อ่า
แต่ยังคิดว่าตัวเองยังอ้วนอยู่แม่งลดอีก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 อ่ะเขาเรียกว่าอะนอเร็กเซียสู้ถึง51 พอซูบถึง51เสร็จปุ๊บ
อ่า
มันก็บอกว่าเอ้ยมันผอมไปนะกูแดกอีกจน60 62
ก็ตอนทุกวันนี้ก็ยัง
ทุกวันนี้ก็ยัง62อยู่มา6ปีนะแล้วเราก็ไปขอมันเป็นแฟนเว้ย
แล้วเป็นไงคำตอบที่ได้กลับมานั้นคือ
อ๋อเราคบผู้หญิงอยู่ คบผู้หญิงอยู่จริงๆแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีคำพูดมาในวันนั้นก็ไม่มีก๊อตในวันนี้
ก็สุดที่รักในวันนี้
ไม่รู้ทุกวันนี้กูไปเดินอ้วนอยู่ไหน
แต่ก็นี่แหละเป็นความสนุกของเขาเลยว่าที่ทำให้เขาผอมได้ก็เพราะ
เพราะผู้หญิงแล้วลดความอ้วนเพราะผู้หญิง
แล้วเขามีความสุขนะกับการที่เขาลด
เรามีความสุขมากเพราะอย่างน้อยคือมันคือแรงบันดาลใจสำหรับใครที่อยากลดความอ้วนต้องหาแรงบันดาลใจเว้ย
ใช่นี่ก๊อต
คือทุกคนนะอยากลดความอ้วนทุกคนนะ99% เลย
อืม
อยากลดความอ้วนไอ้ความอยากเนี่ย3วัน
อ่า
หลังจากนั้นก็แดกต่อเหมือนเดิมถ้าแบบไม่มีแรงบันดาลใจ
ใช่ ไม่มีแรงบันดาลใจพึ่ง
ดังนั้นคือถ้าอยากลดลดได้แต่ต้องลดให้อยู่ในความพอดีพอเหมาะ
ไม่ใช่แบบลดจนแบบผอมไปแบบ
ใช่ ดังนั้นเด็กๆที่ดูอยู่นะตอนนี้ถามว่าทุกคนลดได้ไหมลดได้แต่อย่าอดข้าว
ลดได้ ใช่อย่าอดข้าว
ถ้าอดข้าวแล้วเรียนไม่รู้เรื่องนะเว้ย
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังเรียนกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันจะไม่
ใช่มันอ้องกูอ้องอ่ะอ้องไปเดินอยู่บูไน 4วัน
แล้วออนไลน์ เอาไปไหนนะ
ไปเดินบูไนอ่ะ
บูไนแล้วไปบูไนแล้วไปคลิป
เอาเป็นว่าอันนี้เป็นพอหอมปากหอมคอ Q&A ชุดแรก
ครับ
เดี๋ยวชุด2ชุด3ก็น่าจะมีตามมา
ไอ้ยะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ ของใครที่ก๊อตไม่ได้เอาขึ้นมาตอบเนี่ยต้องกราบขออภัยมาณที่นี้คือเราตอบไม่หวาดไม่ไหวจริงๆแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่เพราะมันเยอะมาก
จะทำอีกเอาไปฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมบิโลบินครับผม
ครับผมบิโลบินครับ
สวัสดีฮะ
กดไลค์ด้วยฮะกดแชร์กด Subscribe ด้วย
ครับผม โอเค
จะได้มาดู Q&A ต่อ
ไป เฮียใครเยี่ยวใส่แก้ววะ